อันนี้นะคะแอดมินก็ทำดอกเสริมได้2ดอกแล้วนะคะต่อไปดอกที่3นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะก็เหมือนเดิมอะค่ะถักเหมือนเดิมอย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วต่อไปพอเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะมาสอน วิธีเก็บคอนะคะ สำหรับอันนี้นะคะแอดมินก็เก็บบ่าได้แล้วนะคะดอกเสริมเล็กเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยอันนี้ชิ้นหลังนะคะ ต่อไป เราจะมาเก็บ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะมันจะเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะต่อไปขึ้นต้นโซ่6นะคะ ขึ้นต้นโซ่6 1 2 3 4 5 6นะคะเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ทำ x เป็นหลักแรกอย่างนี้นะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่6 6ก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะสอนตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะพอได้โซ่6อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเพื่อนๆก็เอาหลังชนหลังเหมือนเดิมนะคะ หลังชนหลังเหมือนเดิมก็ทำ x อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่6 1 2 3 4 5 6ก็เป็นการเก็บไหมเหมือนเดิมนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ x ในช่องนี้ ในช่องนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่6 2 3 4 5 6อย่างนี้นะคะเป็นมุมนี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นมุมนี้นะ เดี๋ยว วุ่นวายไหม <laughs> ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ พอโซ่6แล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ ตรงนี้ทำ x อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็1 2 3 4 5 6เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อย่าบอกนะว่าพลิก โอเคได้แล้วค่ะ พอโซ่6แล้วนะคะเพื่อนๆก็ทำ x อย่างนี้ค่ะแล้วต่อไปก็1 2 3 4 5 6แล้วก็จับมา อย่างนี้นะคะ ทำ x นี่ค่ะเขาจะได้เป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ตรงนี้มุม ปกติถ้าดอกเสริมเล็กเราจะไม่ใช้นะคะแต่ว่าถ้าเก็บคอเราจะต้องทำนะคะ แล้วต่อไปก็เหมือนเดิมโซ่6แล้วก็ทำ x ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วต่อไปก็โซ่6 4 5 6พอโซ่6เสร็จแล้วนะคะต่อไปนี่ค่ะมันก็จะมีโซ่ที่เราทำไว้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เราก็ทำ x เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6แล้วก็ทำ x นะคะ1 2 3 4 5 6มุมนี้เราจะไม่ใช้นะคะเราจะมาใช้โซ่เลยนะคะอย่างนี้ค่ะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ข้ามไปเลยนะคะ แล้วก็1 2 3 4 5 6แล้วก็พลิกงาน ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็ทำ x แล้วต่อไปก็โซ่6เหมือนเดิม4 5 6แล้วก็ตรงนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่6 3 4 5 6แล้วก็ทำ x ตรงนี้ แล้วต่อ1 2 3 4 5 6แล้วก็ทำ x แล้วก็1 2 3 4 5 6แล้วก็ทำ x อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็1 2 3 4 5 6ก็คือจุดนี้จุดตรงนี้เราก็ต้องเอาด้วยนะคะเพราะว่าการเก็บคอเราต้องเอานะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไป อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำโซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็มาทำ x ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็ทำ C อันนี้ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ตัดทำโซ่1แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่การเก็บรอบคอนะคะมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเห็นไหม นี่ค่ะเป็นดอกเสริมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรารีดไปมันก็จะสวยเองนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทำเหมือนกันเลยค่ะก็คือ เราก็จะทำโซ่6ตรงนี้นะคะมาตรงนี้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 มันจะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8มันจะได้8จุดนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนเดิมนะคะข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะเหมือนกันทำ8จุดเหมือนเดิมก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ8 8เหมือนกันนะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆมาค่ะนี่ค่ะแอดมินก็ต่อเป็นดอกเสริมเสร็จแล้วนะคะก็คือมีตรงนี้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 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะทำควักธรรมดาอ้อมเลยนะคะ เป็นการเก็บรอบคอนะคะ อันนี้เป็นคอแบบสี่เหลี่ยมนะคะ แอดมินจะไม่ทำอะไรเพิ่มนะคะแค่ ควักธรรมดาให้อ้อมสัก2รอบ3รอบก็เป็นการเสร็จคอนะคะเดี๋ยวยังไง เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับรอบคอนะคะแอดมินก็ ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ แอดมินทำ X มาได้2ครั้ง2แถวนะคะคือควักธรรมดานะคะ2แถว อย่างนี้ค่ะ พอควัก2แถวได้แล้วนะคะต่อไปก็แอดมินก็จะขึ้นต้นโซ่ครั้งแรก ขึ้นไป3นะคะพอขึ้น3เสร็จปุ๊บแล้วก็โซ่ขั้นกลาง2อย่างนี้นะคะพอ2เสร็จแล้วก็ ทำ F นะคะทุกๆ2หลักข้ามไป2หลักอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะข้ามไป2อันนี้อย่างนี้นะคะ2อัน1 2แล้วก็ทำ F แล้วก็ 2 F 2 F แล้วก็โซ่ขั้นกลาง2ทุกครั้งจนรอบคอนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะก็จะได้เป็นแบบทรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะเพื่อนๆจะเอาควักธรรมดากี่รอบก็ เอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะแต่สำหรับแอดมินนะคะยังไม่เสร็จพอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็ จะสอนวิธีต่อไปนี่ค่ะแอดมินมาทำมาถึงตรงนี้นะคะจุดเริ่มต้นนี่ค่ะ ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โซ่2แบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็นับ1 2แล้วก็1 2แล้วก็ x อย่างนี้นะคะ แล้วก็1 2 1 2แล้วก็ x ก็จะได้อย่างนี้ค่ะ 1 2แล้วก็นับไป1 2แล้วก็ตรงนี้มันไม่พอไม่เป็นไรนะคะ1 2แล้วก็ x พอค่ะพอดีเลยพอดี1 2นี่ค่ะ1 2แล้วก็ นับขึ้นไป1 2 3แล้วก็ x แล้วก็ทำ c ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยจุดเริ่มต้นเห็นไหมคะ3แล้วก็2แล้วก็ข้าม2แล้วก็ทำ f ทำอย่างนี้เลยค่ะไปจนรอบนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าทางที่ดีก็เริ่ม ทางข้างหลังก่อนอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะจุดเริ่มต้นของแอดมินจะเริ่มทางข้างหลังก่อนนะคะ ถ้าข้างหน้าเราจะมันจะเห็นรอยต่อ ทางที่ดีทำตรงบ่าตรงนี้ค่ะอันนี้จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าที่เพื่อนๆจะพอใจพอเพื่อนๆพอใจเสร็จแล้วนะคะต่อไป นะคะแอดมินก็จะทำ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ โซ่หนึ่งอย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็ทำ1 2แล้วก็อย่างนี้ค่ะ1 2อย่างนี้1 2คือการเก็บ อันสุดท้ายนะคะ1 2ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็คอมันก็จะกระชับขึ้นนะคะ คืออย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะตรงนี้เราข้ามไป1 2ก็อย่างนี้ค่ะมันก็จะกระชับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็1 2ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้เลยนะคะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ1 2 1 2 1 2อย่างนี้ค่ะ คือตรงหลักเราไม่เอานะคะเราไม่ถักเราทำไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้ คอเราก็จะกระชับขึ้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำจนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้เลยค่ะ คอก็จะกระชับ แล้วทีนี้ พอสมมุตินะคะ สมมุติว่าเราถักจนถึงจุดเริ่มต้นที่เราพอใจแล้วนะคะ ต่อไป เราก็ทำ อย่างนี้นะ ถ้าสมมุติเราถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราทำอย่างนี้ โซ่หนึ่ง แล้วเราถัก อย่างนี้ค่ะ คอทอย้อนหลัง อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ คือแถวต่อไปนะคะ หลังจากเราทำตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็ถักคอทอย้อนหลังแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเราถักเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราถักเก็บแถวสุดท้าย อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆเลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ คือเขาเรียกการถัก ควักธรรมดาถอยหลังนะคะ อย่างนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ มันก็เป็นการเสร็จรอบคอที่ของแอดมินนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นแบบอื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นการเสร็จ มันก็จะสวยงามเห็นไหมคะ ก็จะเก็บแบบนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการเสร็จ รอบคอนะคะ แอดมินสอนเสร็จการทำรอบคอแบบนี้นะคะ ถอยหลังนะคะ ควักธรรมดาถอยหลัง อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆก็ตาม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนๆก็เปลี่ยนแบบได้นะคะ โอเค เดี๋ยวแอดมินก็จะถักจนถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แอดมินก็จะมาสอนวิธีเก็บรอบคออีกครั้งหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็คือเพื่อนๆทำควักธรรมดาจนรอบแล้วแบบนี้นะคะ ควักธรรมดาแบบแถวหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆขึ้นต้นโซ่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ X แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆนับข้ามไป2ช่อง 2หลัก 1 2 แล้วเพื่อนๆก็ทำ F 5 ครั้งในช่องนี้ 1 2 3 4 5 แล้วก็นับ 1 2 แล้วก็มาทำ X ในช่องนี้ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะ นับข้าม 1 2 แล้วก็มาทำ F 5 ครั้งในช่องนี้ 1 2 3 4 5แล้วก็นับ1 2แล้วก็มาทำ x แบบนี้อย่างนี้ค่ะแล้วเพื่อนๆก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะก็จะเป็นการเก็บ รอบคอ สวยๆอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นการ ทำกอผักกาด5ครั้งอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ4 5แล้วก็1 2แล้วก็ x ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะก็จะสวยแบบอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆชอบอีกแบบนี้แอดมินทำให้ดูเป็น2แบบนะคะเพื่อนๆเลือกเอาเลยนะคะว่าเพื่อนๆจะเอาแบบไหนนะคะ นี่ค่ะแอดมินก็ถัก กอผักกาดมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ตัดไหมเลยจ้า ตัดไหมเลยนะคะ พอตัดไหมเสร็จ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บไหมทีหลังนะคะ เอาอย่างอื่นสำคัญก่อนให้มันเสร็จก่อน โอเค นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะสวยงามมากเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวรีดไปก็จะสวยเองนะคะไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวนะคะ แอดมินจะวางให้ดูนะคะ ต่อไปก็ แอดมินก็จะทำความยาวแขนแล้วก็ความยาวตัวเสื้อนะคะ สำหรับความยาวตัวเสื้อกับแขน แอดมินจะทำอีกแถวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำเป็นระบาย แขนเลยนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะดูไม่ค่อยเรียบอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราไปรีดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะสวยเองนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะการเก็บรอบคอนะคะ สี่เหลี่ยม อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะต่อไป แอดมินก็จะทำความยาวแขนนะคะอีกสักหนึ่งแถวอันนี้หนึ่งแถวใช้5ดอกนะคะ ต่อไปก็จะทำอีก5ดอกเป็น2แถวนะคะแล้วก็จะทำระบายนะคะข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ตามมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วสำหรับความยาวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะความยาวตัวเสื้อเพราะว่าแอดมินจะทำเป็นแบบว่า เอวทำถึงสะโพกประมาณเอวกับสะโพกนะคะแล้วก็ทำระบายไว้นุ่งกับผ้าถุงไทยนะคะผ้าถุงไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆตามมาเรื่อยๆเลยนะคะใครมีอะไรข้องใจหรือไม่ทันหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะคะเดี๋ยวแอดมินมาตอบให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย